โอ้สบายดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อน เพราะว่าฝั่งลาวฝั่งไทยผู้อยู่กทมและผู้อยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าๆมาตั้งเครื่องอยู่ดงเห็นนี่ล่ะมาแต่เมื่อคืนนี่ ก็สิเก็บผ้าเมื่อคืนนี่ฝนมันก็อยากยินหน่อยแน่ก็เลยบ่ได้เก็บ ก็เลยสิมาเก็บตอนเช้าสู่พี่สู่น้องนี่ก็ฝนเฮือนเลยพี่น้อง ตอนนี้เขามาหลบฝนอยู่ในวัดเราสิออกไป <laughs> พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องออกไปข้างนอกไปเบิ่งตั้งเวทีบัดนี้
Epsilon.
ตอนเช้าๆนะพี่น้องอันนี้ก็รถสิบสองล้อก็คือรถเอ่อ เครื่องเสียงนะพี่น้องเนาะกำลังสิได้เอาเครื่องเสียงลง เตรียมมาฮอดแล้วนะพี่น้องเนาะฝนก็จักสิมายามใดพี่น้องแนมเบิ่งก็โอ้ คือฝนสิตกแท้ จะเอาหลังคาขึ้นแล้วแล้วก็สิได้ตั้งติดตั้งเครื่องเสียงนะพี่น้องเนาะ มาฮอดแต่เมื่อคืนนี่ล่ะแต่ก็บ่ทันได้เอาเครื่องเสียงลงบ่ทันได้นั่น ก็มาฮอดแต่คืนนี่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ทันได้เอาเครื่องเสียงลง มาฮอดก็โอ้เพื่อสิเอาเครื่องเสียงขึ้นแล้วเมื่อวานนี่คือเห็นเนาะพี่น้อง เพื่อสิเอาเครื่องเสียงขึ้นแล้วเพื่อสินั่นแล้วมาก็โอ้ยฝนก็ ยิบๆย่อยๆนำแหน่ ก็เลยได้ส่ำนี้ตั้งไว้ไว้ส่ำนี้ตอนเช้าก็เลยว่า เตรียมเนาะพี่น้องเนาะ คันสิว่าแล้วเตรียมสิเอาขึ้นตอนเช้าสิได้ซักขึ้นนี่หัวหน้าก็คุมไว้อยู่พี่น้องเนาะ ย้านมันบ่ทันพี่ทันน้องนี่กำลังติดผ้าใบเนาะพี่น้องเนาะ กำลังติดผ้าใบอยู่นี่ นี่ล่ะกำลังว่า เอาซื้อเสือกมามาซักไปของใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าของใหม่เนาะพี่น้องเนาะงวดก่อนเฮาก็ยังบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะคันสิว่าแล้ว งวดก่อนนั่นยังใช้มันบ่ทันผ้าใบนี่มันคือมาทันงวดนี้ว่าซั่นไปงานนี้เนาะพี่น้องเนาะ งานเปิดฤดูกาลอยู่แก่งกอกนั่นแหละก็เลยมา อยู่นี่พี่น้องบัดนี้ ได้ผ้าใบมาใส่นะพี่น้องตอนเช้านี่ก็สิเอาใส่ผ้าใบยกโครงขึ้นแล้ว ก็สิตั้งพื้นเวทีนะพี่น้องตั้งเวทีแล้วก็สิได้ใส่ ตั้งพื้นเวทีแล้วก็สิได้ใส่ ผ้าใบ ก็จังสิได้ ตั้งเวทีแล้วก็สิได้ตั้งติดตั้งเครื่องเสียงนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็สิให้เลาะเอาให้เบิ่งเนาะพี่น้องก่อนเบิ่งก่อนเนาะว่านี่แหละระบบเวทีใหม่คันสิว่าแล้ว มันยังใหม่อยู่ อ่ะให้ภาพมันบรรยายไปซะก่อนนะพี่น้องเนาะบัดนี้เฮามาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบรรยายไปก่อนให้ภาพมันบรรยายไปซะก่อนสักหน่อยหนึง
Epsilon on the beat.
อ้าวพี่น้องเอ้ยบัดนี้ฝนกำลังสิตกเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ ฝนกำลังสิตกกำลังฝนกำลังย่อยมาแล้วก็ปิดเก็บเครื่องซะก่อน ให้คอนวอยเฮาเก็บเครื่องซะก่อนปกปกปกผ้าปกผ้าซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝนกำลังสิตกพี่น้องตรงนี้ กำลังตั้งเครื่องกำลังเฮ็ดทำงานไปดีๆฝนกำลังสิตกก็เลยได้ปิด เอ่อรถเครื่องเสียงไว้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ใครเนี่ยแต่บ้านเนี่ยอันนั้นนะพี่น้อง ถ้าเฮาติดตั้งแล้วเฮาก็ใครแน่อยู่ดอกบ่ได้ย้านเปียกแต่ว่าต้องได้ เอ่อ ปิดไว้ซะก่อน รถเพราะว่ามันสิมีตู้แล้วก็มี power amp แล้วก็เครื่องหลายๆอย่างอยู่หั่นเนาะพี่น้องอย่ามันถึงน้ำแล้วมันสิ เครื่องไฟฟ้ากันสิว่าแล้วนะพี่น้องมันก็สิอุ้ยอันตราย เอ้ยนี่ติดติดหน้าจั่วซะก่อนฝนกำลังตกเช้าเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ ฝนก็สิไคแน่เลยละมื้อนี้คือสิบ่ตกดอกตอนแลงนี่ พี่น้องเนาะ กำลัง สิเอาขึ้นเนาะพี่น้องบัดนี้สิเอาเครื่องขึ้นบัดนี้ ก็คือเอาเวทีขึ้น เอาเวทีขยับขึ้น เพราะว่าได้ติดหมากลอกเรียบร้อยนะพี่น้องเนาะหลังจากฝนเซาตกแล้วก็ได้ใส่หมากลอก ใส่หยังเตรียมที่จะยกขึ้นนี่กำลังชักขึ้นนะพี่น้องเนาะ กำลังใส่หมากลอกชักขึ้นทั้งสี่สี่ด้านนะพี่น้องเนาะก็มีสี่เสา ก็สิชักขึ้นเป็นสี่เสานะพี่น้องเนาะ หลังจากว่าซักขึ้นแล้วนี่ก็สิได้ตั้งเอ่อเวทีว่าซั่นเถาะนะพี่น้องเนาะ ต้องได้ติดตั้งหลังคาซะก่อนหลังคาขึ้นแล้วแล้วก็ซักหลังคาขึ้นแล้วแล้วก็ต้องได้ติดตั้งเวที นะพี่น้องเนาะ แล้วก็พื้นเวทีว่าซั่นเถาะนี่กำลังขึ้นนะพี่น้องกำลังเอาขึ้นเลยล่ะ อ่ะบัดนี้ขึ้นไปซ้ำนี่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเนาะตอนเช้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวไปหาไปพักกินข้าวเช้าซะก่อนจักหน่อย ไปพักกินข้าวพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นี่ ทางจัดเองก็โอ้แท้ๆกับลูกน้องเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวนำกัน แบบ family กันสิว่าแล้วเลยแล้วกับจานเอง กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังเอาลง กำลังจะเอาเครื่องเสียง นะพี่น้องเนาะมาตู้ลง เนี่ยพี่น้องถือว่าเฮ็ดเซตมาใหม่พี่น้องเฮาเซตมาเป็นเออเป็นแพ็คเป็นแพ็คเนาะนี่ เนาะเฮาเซตเป็นแพ็คเป็นแพ็คมา นี่เด้อ วอเทค พี่น้อง สบายบัดนี้บ่ยากหนักเนาะ บ่ยากหนักว่ะ พี่น้อง ฮะ นี่ก้อยเดียวแม่นบ่เออ <laughs> บัดนี้ สบายพี่น้องเอ้ย นี่จานแสงจักซ้ำได้เลยพี่น้องเอ้ย อยู่วันนี้ <laughs> พี่น้องบัดนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่ ชุดอาร์เมเจอร์ข้างบนเจ็ดลูกแล้วก็มี high speed ด้วยพี่น้องเนาะมันสิมีมี high speed อยู่ เอ่อนี่ตัวหนึงตู้หนึงเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่ก็สิมีเจ็ดหน่วยเจ็ดลูก พี่น้องเนาะไอ้อาร์เมเจอร์แล้วตัวนี้ก็สิเป็น ที่ใส่วัตเทค ซับเพจซับเบสเนาะพี่น้องเนาะก็คือ สิบสองหน่วยสิบสองลูกใบเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าความจริงมันก็มียี่สิบสี่ข้างละยี่สิบสี่นะพี่น้องเนาะ พอมันมาบ่ถึงนี่คือตัวนี้เป็นข้างละยี่สิบสี่ต่อไปอีกสิบสอง ใส่ยี่สิบสี่หน่วยนะพี่น้องเนาะคันสิว่าแล้ว ข้างละยี่สิบสี่แต่ก็สิมีออเดอร์แปดอยู่นี่นี่พี่น้องออเดอร์แปดอยู่นี่ แปด แปดใบแปดหน่วยนะพี่น้องเนาะอยู่พุ่นคือกัน ก็ใส่กำลังขับ อยู่ข้างบนได้พาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งไปพี่น้องขึ้นไปเบิ่งอยู่ข้างบนได้บัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องขึ้นไปเบิ่งก่อนอยู่ข้างบนเนาะเดี๋ยวต้องขึ้นไปเบิ่งอยู่ข้างบนว่าใส่ เอ่อ power หยังเนาะพี่น้องเนาะ ใส่วอเทคโอ้ยวอเทคเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ นี่พี่น้องอยู่ด้านหลัง ก็คือเห็นเป็นแพ็คนั่นแหละคือเห็นแหละที่จะเอาลงให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะนี่ก็สิเป็น เอ่อ เป็นแพ็คแพ็คละหกลูกนะพี่น้องเนาะ ง่ายมันก็สิเป็นการถนอมเครื่องเสียงเฮาแล้วก็สิเป็นการ เอ่อดูแลง่ายนะพี่น้องเนาะ มันถนอมเครื่องเสียงแล้วก็ง่ายแก่การเอ่อติดตั้งนะพี่น้องเนาะเอาติดตั้งแบบนี้ นี่จานทุยกำลังอยู่ข้างบนนะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่ข้างบนพุ่นละ เดี๋ยวเราจังคอยขึ้นมาเบิ่งเอ่อ power ครับมันเนาะพี่น้องเนาะ แบบใหม่หมดพี่น้องปีนี้ใหม่หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปขึ้นบัดนี้ ปั๊บพี่น้อง นี่ตัวนี้ครับตัวนี้มันครับเสียงกลางนี่เนาะ ครับเสียงกลางนี่ก็คือใส่สี่ตัวนะพี่น้อง ใช้สี่ตัวแล้วใช้ซับเบสอีกครับบนข้างละสักตัว ข้างละหกตัวเนาะพี่น้องเนาะนี่ แต่ว่าเป็นยี่ห้อหยังเพิ่นว่าอุบไว้ซะก่อนเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่คือกันพี่น้องใส่ข้างเดียวกัน เพราะว่ายังสิมี มาอีกเอ่อสิบสองหน่วยอยู่ข้างนี้ก็อยู่ข้างเบื้องนั้นนำอยู่พูนเบื้องพูนนำพี่น้องเนาะ สิมีซับเบสมาอีกสิบสองหน่วยสรุปแล้วปีนี้ ซับเบสเอ่อวัดเทคสิมีอยู่ สี่สิบแปดดอกนะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมี ออเดอร์แปดออเดอร์แปดอยู่ ข้างหน้านี่เนาะพี่น้องออเดอร์แปดที่อยู่ข้างหน้านี่ก็ อีกแปดลูกแปดใบ นะพี่น้องเนาะ นี่ก็สิเป็นเครื่อง ไฟ มีไฟโอ้ลายไฟโชว์ไฟแช็ก <laughs> พี่น้องเด้อ อ่ะ เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ เนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะแต่เวทีใหม่ก็คือเอ่อ ใส่ผ้าใบเนาะใส่ผ้าใบมีเวทีมีหลังคา แล้วก็สิมีเอ่อในอยู่ข้างนี้มีเอ่อป้ายป้ายป้ายไฟเนาะพี่น้องเนาะที่เบิ่งนี่พี่น้องอยู่ข้างนี้สิมีป้ายไฟ เป็นเวทีมีมุงหลังคาปีนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ใหม่ อ๋อส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจไปทาง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนว่าฟังลาวฟังไทยเนาะพี่น้องเนาะผู้อยู่กทมและผู้ต่างประเทศ พี่น้องอย่าเจ็บอย่าจนสุขใจสุขกายสุขสบายดี